สวัสดีครับ
ชีวิตบ้านนาเมื่อยามฝนพรำมันช่างชื่นใจ
นี่ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งนะครับผม ก็ จะเข้ามาถือโอกาสมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมผู้ที่กดติดตามช่อง YouTube ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่ง
แต่ข้าแต่ใจ หัวใจ มันทำ
หรือผู้ที่ท่านได้กดติดตามนะครับผมแต่ก็กดเข้ามาเบิ่งคลิป
คิดถึงก่อนที
ของช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งนะครับผม
่ ยาพากันทำมา
ก็ ถือโอกาสมาขอขอบคุณนะครับผมที่ทำให้ช่อง
สวรรค์ล้าน นา
YouTube ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งสามารถเปิดสร้างรายได้ได้
ตื่นมากัน ดิ้นรน
โดยจำนวน sub
พอมาวันนี
มีทั้งหมด 1,000 sub นะครับผม
้วิถีชีวิต
4,000 ชั่วโมงในการรับชมนะครับผมภายใน
เปลี่ยนไปมากมา ย
1 ปีนะครับผม
จากควายไถนา
ก็สามารถ ได้เข้าร่วม
เปลี่ยนมาใช้รถไถ
เปิดสร้างรายได้กับช่อง
แท
YouTube นะครับผม
น
ก็ผูกบัญชี
จากเคยใช้ปุ๋ยคอก
ไว้กับบัญชี Google AdSense นะครับ
เปลี่ยนมาใช้
บัญชี Google AdSense
ปุ๋ย เคมีแท
ก็
น
ทำยอดวิวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่เปิดสร้างรายได้หรือว่าผูกสร้างรายได้
มันช่างเหลือแส น ใช้ยาฆ่าหญ้า
ไว้กับบัญชี Google AdSense นะครับ
อย่างแรง
YouTube ก็ คู่กันนะครับผม
กุ้งหอย
ก็ยอดวิวขึ้น
ปูปลาแต่ก่อนนั้นนะ
มาเรื่อยๆนะครับผม จนสามารถ
หากินง่ายได้
ผ่านขั้นตอนในการ
พอมาวันนี้
ที่จะ ไข
ระบบ
บัญชี
นิเวศแปรผัน
ไขที่จะเอาเงินจากบัญชี Google AdSense
หากินลำบาก
ที่ YouTube เพิ่นส่งเข้ามานะครับผม
ตากตำเพราะคน
ให้โดยที่การได้รหัสพินมาแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผม
กระทำ
รหัสพินตัวนี้นะครับผมสำคัญมากนะครับผมผู้ที่ทำ YouTube เพิ่นจะรู้ดีนะครับ
ยิ่งคิดยิ่งช้ำ แต่เรา ต้องยอมทำใจ
รหัสตัวนี้ถ้าบ่มีรหัสตัวนี้ก็คือบ่สามารถที่จะถอนเงินออกมาใช้ได้นะครับผม
โอ
ร้หัสตัวนี้สำคัญมากเป็นกุญแจดอกูสำคัญมากนะครับผม
ยชีวิตล กอีสาน
ในช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งก็
ชีวิตคนมันบ้าน
ทำมันสำเร็จ จนได้
ชีวิตคนเซอเซอ
จากที่ช่องโนเนมช่องบ่มีคนรู้จักนะครับผม ช่องบ่โด่งบ่ดังนะครับผมเฮ็ดเกี่ยวกับชีวิตเจ้าของ
ชีวิตคนบ้านนอกที่ทำมาหากินคู่กับเธอ
แต่ก็ สามารถเข้ามา ถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าผมก็ประสบความสำเร็จ
จงจำไว้ เด้อ
ไปเติบหนึ่งอยู่ตัวนี้ได้มาแล้วนะครับผม
จะสู้เพื่อเธอและครอบครัว
หลังจากนั้นก็ คือสิเดินหน้าต่อไปนะครับผมมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผม มื้อนี้ก็มีรหัส ไข ไอ้นี่แล้วนะครับผมบัญชีก็สำคัญนะครับผมก็ เตรียมบัญชีมาที่จะกรอก
กุ้งหอย ปูปลาแต่ก่อนนั้นนะ
ข้อมูล ลงในบัญชี Google AdSense เพื่อที่จะถอนเงินออกมาใช้นะครับผม
หากินง่ายได้
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังทำช่อง
พอมาวันนี้
YouTube อยู่นะครับผมทุกวันนี้
ระบบ นิเวศแปรผัน
ทำช่อง YouTube อยู่หรือว่าผู้ที่ทำช่อง YouTube หรือที่ยังบ่ทันได้ทำช่อง
หากินลำบาก
YouTube แต่อยากจะทำนะครับผมศึกษานะครับ
ตากตำเพราะคน กระทำ
ศึกษา บ่ยาก
ยิ่งคิดยิ่งช้ำ
การที่จะผ่านกฎเนี่ยบ่ยาก ขอแค่เราตั้งใจ
แต่เรา ต้องยอมทำใจ
สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดนะคือใจนะครับผมสิ่งที่สองก็คือความขยันนะครับผมขยันหยังขยันลงคลิปครับผมขยันลงคลิปขยันลงทุกวันทุกวัน
โอ้ยชีวิตลูกอีสาน ชีวิตคนเมืองบ้าน
สรรหาเนื้อหาดีๆเข้ามาในคลิปของเรานะครับผมแล้วก็มันเข้าหลังบ้านนะครับผมมันเข้าหลังบ้านบ่มีหยังที่
ชีวิตคนเซอเซอ ชีวิตคนบ้านนอกที่ทำมาหากินคู่กับเธอ
ผมคิดว่ามีอิหยังที่ คนเราจะเฮ็ดบ่ได้ถ้าเราตั้งใจนะครับผม นี่ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมซึ่ง
จงจำไว้เด้ อ สู้เพื่อเธอและครอบครั
ขอสู้ต่อไปครับผมบ่มีแนวยากบ่มีแนวอิหยังที่คิดว่าเราจะเฮ็ดบ่ได้นะครับผมขอแค่เราตั้งใจผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ว จงจำไว้เด้อจะสู้เพื่อเธอ และครอบครัว
บัญชีสำคัญที่สุดก็คือตัวนี้นะครับผมสำคัญที่สุดในการทำ YouTube นะครับผมถึงทำ YouTube แล้วยอดเป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้านเงินเข้า เป็นหลายๆร้อยเหรียญนะครับผมถ้าบ่มีก
ชีวิตบ้านนาเมื่อุยามฝนพรำมันช่างชื่นใจ
ญแจตัวนี้ ก็บ่สามารถ ที่จะ ถอนเงินออกมาใช้ได้นะครับผมผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม
แต่ข้าไทย
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็
หัวใจ มุ่งมั่น
บ่มีหยังหลายครับแค่จะมาขอบคุณแล้วก็มาให้กำลังใจผู้ที่กำลังทำ
ทำงาน คิดถึงก่อนกี
YouTube นะครับผ่ม
ที่ปู่ย่าพากันทำมา
สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ กดติดตามช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งนะครับผม
สวรรค์บ้านนาตื่นมาไม่ต้อง
ครับฝากกด ติดตามนะครับผมกดเข้ามาเบิ่ง
ดิ้นรน
ให้มาให้กำลังใจ ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งด้ว้ยนะครับ
พอมาวันนี วิถีชีวิต
สำหรับคลิปนี้ก็
เปลี่ยนไปมากมาย
ขอบคุณครับ
จากควายไถนา เปลี่ยนมาใช้รถไถ